มันยิ้มไม่ลง
ยิ้มหบไม่ลง
มันยิ้มหัวไม่ลง
น้องหญิงดีใจอะไรเนี่ย
ไม่รู้
สาธ
สาธุุ โอ้ยเกือบไม่รอดเลย เกือบไม่รอดเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ช่วยด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องหญิงคลื่นพลังบุญหยุดยิ้มไม่ได้ จนร้อนถึงท่านพี่ต้องออกมาช่วยรักษาแบบด่วนๆ เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักท่านพี่กับน้องหญิง เจ้าสำนักคลื่นพลังบุญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ช่วยรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคร้ายต่างๆ ด้วยการเรียกคลื่นพลังบุญและดึงพลังบุญมาใช้รักษาได้ทุกโรค ที่แดนธรรมสุขาวดี บ้านโนนตาแสง หมู่หก ตำบลกลางใหญ่ อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี โดยรักษาฟรีไม่คิดเงินจนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ ถึงขั้นออกรายการดังอย่างโหนกระแสและโหนกระป๋องของพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยมาแล้ว เท่านั้นไม่พอกระแสความดังของท่านพี่กับน้องหญิง ไม่ได้มีการพูดถึงแค่การรักษาด้วยการเรียกคลื่นพลังบุญและดึงพลังบุญรักษาได้ทุกโรคอย่างเดียวนะคะ แต่น้องหญิงก็เป็นกระแสโด่งดังไปทั้งโลกโซเชียลกับแฟชั่นการแต่งตัวที่ไม่เหมือนใคร เรียกว่าเห็นแล้วต้องว้าวว้าวไปเลยค่ะแถมเมื่อไม่นานมานี้น้องหญิงแปลงโฉมแต่งตัวเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เมืองไทย ซึ่งบอกเลยว่าเห็นแล้วตะลึงไปเลยค่ะ เพราะน้องหญิงน่ารักมากแบบสุดๆ ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันใหญ่ แต่ล่าสุดสดๆร้อนๆกลับมีเรื่องแล้วค่ะ เมื่อน้องหญิงเกิดหยุดยิ้มไม่ได้ ร้อนถึงท่านพี่ต้องช่วยรักษาด่วนๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
มันยิ้มไม่ลง
ยิ้มหบไม่ลง
มันยิ้มหัวไม่ลง
น้องหญิงดีใจอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ มันยิ้มอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อสงสัยนี่แน่เลย เอฟ ซี เปลี่ยนใจมาเยอะพี่โดมดูวันนี้อ่านคอมเมนต์
เอฟซี เหรอ ใช่เกี่ยวกับ เอฟ ซี ไหม
ใช่
โอ้
เพราะว่าตอนแรกเหมือนกับคนไม่เข้าใจ
เกี่ยวกับ เอฟ ซี
มองในทางลบตอนนี้วันนี้คอมเมนต์เยอะมากมาในทางบวก
ใช่
เออยิ้ม ยิ้มไม่หุบเลย
<laughs>
ท่านพี่บอก หลวงพ่อหน่อย
<laughs> เอาค้างไว้ดีไหม
เฮ้ยไม่ไหวนะ
<laughs> หลวงพ่อพระเจ้าค่ะ ขอให้น้องหญิงขอให้น้องหญิงเป็นปกติด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธ
สาธุุ โอ้ยเกือบไม่รอดเลย
<laughs> หลวงพ่อพระเจ้าค่ะ ขอให้น้องหญิงขอให้น้องหญิงเป็นปกติด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธ
สาธุุ โอ้ยเกือบไม่รอดเลย เกือบไม่รอดเลย
โอ้ยตกอกตกใจหมดคิดว่าน้องหญิงเป็นอะไรซะอีก แต่ที่ไหนได้น้องหญิงดีใจที่แฟนคลับเปลี่ยนใจมาเข้าใจและมองน้องหญิงในทางบวกเยอะขึ้น จึงทำให้น้องหญิงหุบยิ้มไม่ได้นั่นเองค่ะ แต่โชคดีที่มีท่านพี่ช่วยรักษาให้น้องหญิงหายเป็นปกติได้ทัน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ